สวัสดีครับ อ ขอต้อนรับสู่ช่องพี่ทิดติดสัตว์นะครับ อันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับเนื่องจากว่าจริงๆผมก็ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ในการทำคลิปนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ย ผมเห็นในกลุ่ม ในในในกลุ่มแกสบี้นะครับ มีคนมีคนโพสต์เอ่อเรื่องแกสบี้เป็นฮีทสโตรกนะครับและเสียชีวิตนะครับ ผมเลยคิดว่าเราต้องทำเรื่องนี้กันก่อนนะครับเพราะว่าในเดือนเมษาในเดือนมีนาเมษาพฤษภาคือหน้าร้อนของประเทศไทยนะครับ และและในช่วงนี้ของทุกปีอะนะครับจะมีแกสบี้เนี่ยที่เสียชีวิตด้วยโรคฮีทสโตรกเนี่ยประมาณครึ่งหมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามีแกสบี้สิบตัวนะครับ สี่ห้าตัวเนี่ยจะตายเพราะฮีทสโตรก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องทำเรื่องนี้ก่อนผมถึงต้องคิดว่าเออโอเคมันยังไม่พร้อมไม่เป็นไรอาจจะภาพ ตัดต่อไม่ดีเสียงไม่เพราะไม่เป็นไรแต่ขอเอาเนื้อหาก่อนแล้วกันนะครับก็เลยจะพูดเรื่องนะครับก็เลยจะพูดเรื่องเรื่องการป้องกันฮีทสโตรกนะครับในในในแกสบี้นะครับโอเคครับเราเริ่มกันเลยดีกว่า นะครับ ฮีทสโตรกคืออะไร นะครับฮีทสโตรกคือเขาเรียกว่าภาวะอุณหภูมิในร่างกาย สูงเกินไปนะครับถ้าเกิดว่าเป็นในคนเนี่ยเขาเหมือนเหมือนคนเป็นลมแดดนะครับเหมือนคนเป็นลมแดดคืออุณหภูมิในร่างกายเนี่ย มันสูงเกินจะรับได้นะครับมันสูงเกินที่เราจะระบายความร้อนออกได้นะครับ ถ้าเราเป็นคนเนี่ยนะครับการระบายความร้อนของเราเนี่ย คือเราจะเหงื่อออกนะครับ ถ้าเราร้อนเราจะเหงื่อออกเราจะหอบวิ่งมาเหนื่อยเราหอบนะครับคือการระบายความร้อนออกเรากินน้ำเข้าไปเพื่อที่ระบายความร้อนออกมานะครับเนี่ยตอนนี้ครับก็คือเหงื่อออกอยู่ครับร้อนชิบหายเลยครับ <laughs> นะครับแล้วก็ ในสุนัขนะครับถ้าในสุนัขเนี่ย มันก็คือหมาหอบแดดนะครับ เนี่ยครับก็คือก็คือก็คือการระบายความร้อนในแมวเขาก็จะเลียขนเพื่อระบายความร้อนเลียอุ้งเท้าเลียเลียอุ้งเท้าเขาเพื่อระบายความร้อนนะครับ แต่ในแกสบี้เนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพาเขามาด้วยตัวหนึ่ง ในแกสบี้นะครับ การระบายความร้อนของเขาเนี่ย จะมีแค่สองที่นะครับ คือทางจมูก และทางหู นะครับ นั่นหมายความว่ายังไงนั่นหมายความว่าเมื่ออากาศร้อนมากๆเนี่ย จมูกเขาแค่นี้ครับนะครับ เนี่ยระยะห่างจมูกเขาแค่นี้แล้วหูเขาแค่นี้นะครับการระบายความร้อนเขาไม่ทัน นะครับเมื่อระบายความร้อนไม่ทันจึงเกิดความร้อนสะสมในร่างกายสูงนะครับเมื่อเมื่อความร้อนในร่างกายสูงมากๆเนี่ย มันก็ทำให้เครื่องในให้ให้เรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าระบบภายในมันล้มเหลวครับ สามารถไปได้ง่ายๆเลยน็อกได้ง่ายๆร่วงได้ง่ายๆเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาเริ่มวิธีการป้องกันดีกว่าเดี๋ยวผมจะวันนี้อ่ะนี่นะครับนี่นะครับ พวกที่หน้าสั้นๆนี่นะครับพวกหน้าสั้นๆเนี่ยจะระบายความร้อนได้ไม่ดีเท่านะครับพวกที่หน้ายาวๆเพราะหน้าแหลมๆระบายความร้อนได้ดีถ้าเกิดว่าบ้านคุณมีแกสบี้หน้าสั้นๆ ระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับอย่างผมอะผมไม่ค่อย น่าห่วงหรอกเพราะว่าผมเลี้ยงห้องแอร์นะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนนะครับ อย่างผมอะผมจะเลี้ยงห้องแอร์เพราะว่ามันจะหมดปัญหาเรื่องฮีทสโตรกเรื่องร้อนเรื่องความร้อนนี้ไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า โดยทั่วไปอ่ะ ถ้าเราไม่ได้เลี้ยงห้องแอร์ถ้าเราเลี้ยงในอุณหภูมิบ้านปกตินะครับวันนี้เราจะมาดูกันเลยว่ามีวิธีการไหนที่จะได้ลดความร้อนในอุณหภูมิในร่างกายเขา ได้ได้เร็วที่สุดได้คือการป้องกันดีกว่าครับ เป็นแล้วรักษายังไงอันนี้ต้องถามคุณหมอดีกว่าเดี๋ยวผมมีโอกาสไปถามคุณหมอให้นะครับแต่ว่าเราป้องกันไม่ให้เกิดดีกว่าซึ่งเป็นการดีกว่านะครับป้องกันป้องกันซะก่อนจะเกิดปัญหาดีกว่า นะครับเดี๋ยวผมจะเนี่ยวันนี้อุปกรณ์ที่เตรียมมาก็คือมีเท่ามีประมาณนี้นะครับ เอ่อเดี๋ยวผมให้ดูอุณหภูมิก่อนนี่นะครับอยู่ที่ห้องห้องนี้นะครับตอนนี้อุณหภูมิ อยู่ที่ สามสิบสองจุดห้า อ่า สามสิบสองจุดสาม องศาเซลเซียสนะครับผมจดไว้ก่อนแล้วกัน สามสิบสององศาองศาเซลเซียสนะครับ เอ่อเริ่มแรกเนี่ยผมจะ ทดลอง ที่อันนี้ก่อนนะครับ มัน การทดลองนี่อาจอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ไม่ใช่วอดก้าไม่ใช่เบียร์ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรนะครับมันคือน้ำเปล่าครับขวดแม่งเท่ดีครับไม่มี <laughs> ขวดแม่งเท่ครับก็เลยเออคือเออ คนก็ซื้อให้มันเกิดผมแฟนผมซื้อให้ครับตอนมันเกิดแล้วผมมากินแม่งหมดละมันคือน้ำแร่ที่ผสมแก๊สนะครับผมก็เออขวดแม่งสวยดีก็ใส่น้ำเปล่าไว้กินนะครับผมเนี่ยเนี่ยก็คือ อ่ะผมก็เลยเติมมาในช่องนี้นะครับ อันเนี้ย เขาเรียกว่าบ้านแอร์ นะครับ คราวนี้เรียกเขาเขาเรียกว่าบ้านแอร์บ้านแอร์เนี่ย มันจะช่วยลดอุณหภูมิตัวตัวตัวนี้นะครับเป็นเทอร์โมมิเตอร์และอันนี้เนี่ยมันจะเป็นตัววัดอุณหภูมินะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในบ้านแอร์ นะครับ และอุณหภูมิจะค่อยๆลง นะครับ อุณหภูมิจะค่อยๆเย็นลงค่อยๆเย็นลง มันจะช้าหน่อยนะครับช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถามผู้ช่วยนิดนึงตอนนี้อุณหภูมิลดไหม
สามสามจุดสองแล้วเมื่อกี้สามสามจุดสาม
สามสามจุดสามโอเค มันจะค่อยๆเย็นลงนะครับมันจะใช้เวลานิดนึง นะ ตอนนี้ก็ รอก่อนนะครับรอ รออุณหภูมินิดนึงรอรอเครื่องตัวนี้เราคุยกันเราคุยกันต่อกันแล้วกัน ไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันคือบ้านแอร์นะครับมันคือที่ เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นสำหรับเลี้ยงสัตว์ ไม่ให้มีอุณหภูมิเขาเรียกอะไร เออจริงๆผมลืมอย่างว่ะ จริงๆมันควรจะมีตัวนี้ด้วยนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราวางไว้อย่างนี้เลยเนี่ย อุณหภูมิจากพื้นอุณหภูมิจากข้างล่างมันขึ้นไปนะครับถ้าเกิดว่าเราวางไว้ข้างบนเนี่ยมันจะอุณหภูมิมันจะดีขึ้น เออกระชอก อ่ะใส่เข้าไปใหม่
ผมลงลงเห็นไม่ชัดเลย
อ่าตอนนี้ก็อุณหภูมิกำลังลงอยู่นะครับเราเราคุยกันต่อแล้วกันคือ อุณหภูมิสำหรับแกสบี้ที่เหมาะสมนะครับในตำราต่างประเทศนะครับในตำราต่างประเทศในคือข้อมูลของผมเนี่ยผมเอามาจาก Encyclopedia of Guinea Pig นะครับซึ่งเป็นหนังสือที่ผมผมใช้ศึกษาเรื่องแกสบี้นะครับอุณหภูมิที่เขาแนะนำในในตำราเนี่ย เหมาะสำหรับแกสบี้เนี่ยคือ เอ่อสิบแปดนะครับอุณหภูมิสิบแปดถึงยี่สิบสี่องศานะครับซึ่งซึ่งเป็นอุณหภูมิโดยสากลซึ่งมันเข้าใจได้ครับเพราะว่า ต้นกำเนิดของแกสบี้เขาอยู่บนบนในในประเทศเปรูซึ่งอยู่บนเทือกเขาที่มีอากาศค่อนข้างเย็นฉะนั้นแกสบี้ไม่ต้องกลัวหนาวนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องอากาศหนาวนะครับไม่ต้องกลัวว่าคืออากาศสิบแปดองศายี่สิบองศา เราคนไทยในกรุงเทพหนาวสั่นนะครับแต่แต่แกสบี้แม่งชอบแม่งชิล นะครับเพราะฉะนั้นนะไม่ต้องกลัวเรื่องอากาศหนาว ให้ที่น่ากลัวเนี่ยคือเรื่องอากาศร้อน นะครับบรรลัยไส้กันมาเยอะนะครับ เรื่องเรื่องอากาศร้อนนะครับตอนนี้เราก็รออุณหภูมิครับว่าเอ่ออุณหภูมิเนี่ยมันจะนิ่งที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบตัวนี้ นะครับกับสองตัวนี้นะครับว่าอุณหภูมิเนี่ย มันจบที่เท่าไหร่นะครับ คืออุณหภูมิที่ ที่ที่ผมลองทดสอบดูที่ว่ามันจะเป็นอันตรายสำหรับแกสบี้นะครับ ผมว่ามันก็คือประมาณสามสิบองศา สามสิบองศาขึ้นไปนะครับคือบ้านเราหน้าร้อนแม่งแบบ มันได้มันได้ถึงสามสิบห้าถึงสี่สิบอะครับซึ่งแม่งบรรลัยอะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าอุณหภูมิในบ้านคุณน่ะ มันสักสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองเนี่ยแล้วไม่ได้มีลมผ่านไม่ได้มีลมโกกไม่ได้แบบว่ามีอากาศถ่ายเทครับ เพราะฉะนั้นน่ะมันคือความร้อนที่สะสมในอุณหภูมิภายนอกยิ่งถ้าเกิดว่าพื้นบ้านเนี่ยเป็นพื้นปูนเปลือยนะครับ ไอไอร้อนจากปูนไอร้อนจากผนังเนี่ยก็จะยิ่งเข้ามามันจะยิ่งมีความร้อนสะสมเพิ่มมากขึ้นนะครับและช่วงที่ร้อนที่สุดเนี่ย คือก็คือตั้งแต่เก้าโมงเช้า ถึงประมาณสัก สามสี่ โมงเย็นนะครับซึ่งก็ประมาณนี้นะครับ สามสี่ โมงเย็น นะครับ ว่าเอ่อตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สามสองจุดแปด
อ่ะสองจุดแปด ก็ยังลงก็ยังลงอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังลงอยู่ไหม
เพิ่ม
อ้าวเฮีย
ขยับแล้วมันเพิ่ม
โอเค คือถ้าเกิดว่าอยู่ในอุณหภูมิอันนี้มันจะช้าหน่อยครับอันนี้มันจะช้าหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดว่าอุณหภูมิผมว่าต่ำๆอ่ะผมว่าตัวเนี้ยมันน่าจะมีประมาณยี่แปด สามสิบน่าจะได้นะครับเพราะอุณหภูมิมันมันมันด้วยสภาพแวดล้อมนะครับเราเรามามันจะมีสภาพแวดล้อมของภายนอกเข้ามามีส่วนด้วยและไอ้ตัวเนี้ยผมก็ไม่ได้ซื้อของดีอะไรครับผมซื้อจาก โชฟี่อันไม่ถึงร้อยมันก็เลยอาจจะแบบว่า คุณภาพอาจจะไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับแต่ก็เอาเป็นว่าบ้านแอร์ตัวนี้เนี่ยมันจะได้อุณหภูมิประมาณไม่เกินสามสิบ นะครับน่าจะได้อยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าบ้านมีบ้านที่แบบว่าอุณหภูมิมีอากาศถ่ายเทสะดวกอะไรพวกนี้ครับไอ้ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ลงมาถึงเท่าไหร่แล้ว
เมื่อกี้ขึ้นอันนี้ไม่ลงครับสาม ขึ้นมาสามสองจุดเก้า
เออโอเค อ่าโอเคครับก็คือตัวนี้มันก็คงได้ประมาณนี้ครับเพราะว่ามันจะมีอุณหภูมิของอุณหภูมิภายนอกเข้ามามีผลด้วยนะครับ ก็เอาลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับเพราะว่าเราก็เราก็ผมก็ไม่ได้รู้ว่าก่อนคิดว่ามันเป็นอะไรยังไงแต่ว่าก็คือทดสอบกันเห็นเห็นเลยว่าอุณหภูมิเนี่ยมันจะได้ประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ อ่ะต่อไปนะครับก็เป็นขวดน้ำนะครับอันนี้ก็คือขวดน้ำทั่วไปนะครับผมก็เอาไปแช่ช่องแข็งแช่ช่องฟรีซไว้ประมาณคืนหนึ่งนะครับจนมันกลายเป็นน้ำแข็งแล้ว จน ข้อข้อที่ข้อเสียคือการที่เอาเอามาลองแล้วยังไม่ได้ทดลองเนี่ยไอ้น้ำมันจะเกาะซึ่งไม่ใช่เรื่องดีนะครับมันจะทำถ้าเกิดว่าเรา เราเอามาให้แกสบี้เลยเนี่ยมันอาจจะเป็นโรคปอดแทนที่จะหาจะฮีทสโตรกเป็นโรคปอดแทนที่ซวยหนักกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้ขวดน้ำนะครับ ใช้เสื้อนะครับใช้เสื้อเก่าๆที่เรามีนะครับเนี่ยครับนี่เสื้อเก่าเสื้อผมเองครับไอ้เหี้ยกูเคยกูเคยตัวเล็กอย่างนี้ด้วยเนี่ย เอ็กซ์ แอล ครับแต่ก่อนกูใส่ได้ เดี๋ยวนี้แม่ง สี่ เอ็กซ์ แอล ครับ ช่างแม่งครับเลิกต่อลุยต่อ เราก็ใช้ขวดน้ำนี่นะครับอ่าห่อด้วยผ้าใช้เสื้อเสื้อเก่าๆของเราเนี่ยครับ ถ้าเสื้อของเรา เอ่อมีเป็นผ้าที่หนาหน่อยนะครับห่อสักสองชั้นก็พอนะครับ หนึ่งชั้น สองชั้น สาเหตุที่เราต้องห่อหลายๆชั้นเนี่ยเพราะว่าในในในแกสบี้เนี่ยครับใน เขาจะที่ที่น่ากลัวอย่างก็คือความชื้นมันทำให้เขาเป็นโรคปอดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราห่อได้หลายชั้นเนี่ย เขาจะได้รับความเย็นแต่เขาจะไม่เปียกนะครับ ถ้าเราใช้ไอ้รูปแบบขวดน้ำแบบนี้เนี่ย สำคัญคือเราต้องระวังเรื่องเปียกนะครับเพราะว่าถ้าเปียกเมื่อไหร่เนี่ยเขาไปนอนทับเนี่ย มันก็คือจะมีโอกาสเป็นโรคปอดได้มากกว่าเพราะฉะนั้นจับดูนะครับ ถ้าเย็นแต่ไม่เปียกอันนี้ดีที่สุดนะครับ อันนี้คงนิ่งแล้วมั้งเดี๋ยวผมก็จะมาทดสอบนี้แล้วกัน นะจบน่าจะจบแล้ว ก็ลองตัดสินดูนะครับเพราะว่าอันนี้น่าก็น่าอยู่ที่อะไร
สามสองจุดเก้า
สามสองจุดเก้าก็ลงไปองศาสององศาครับ นะรอทดสอบอันนี้หรือไม่อีกอย่างไอ้เฮี้ยนี่ก็พัง <laughs> อ่ะเดี๋ยวทดสอบดู เดี๋ยวผมซบไว้มุมนี้แล้วกัน นะครับเนี่ย อ่ะซบไว้มุมนี้นะครับไม่ก็ไอ้เฮี้ยนี่พังครับ <laughs>
ลงวันที่สามสองจุดสี่แล้ว
เออ เมื่อกี้ออกเมื่อกี้โดนผมมือผมจับมันก็จะขึ้นมาหน่อยแต่ตอนนี้มันก็คืออุณหภูมิที่เริ่มลงแล้ว
กำลังค่อยๆลงเรื่อยๆนะ
เออ อ่ะอีกอันนะครับเอ่อผมจะทดสอบอันเดียวแล้วกันเพราะว่าทั้งสองตัวนี้เนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นของเหลวที่จะไปแช่แข็งทั้งคู่อันนี้คือน้ำเปล่าๆเลยนะครับ น้ำเปล่าๆใส่ขวดแช่นะครับอันนี้เป็นเจลเจลเย็นเจลร้อนนะครับอันนี้ผมซื้อจากไดโซนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ ถ้า ใครอยู่ไดโซเดอะมอลล์เมื่อวานเนี่ยครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทถ้าเกิดว่าใครอยู่ใกล้เดอะมอลล์หรือว่าอยู่ไปไดโซสาขาไหนก็เอาตัวอย่างเขาดูนะครับแบบนี้ครับไดโซหนึ่งร้อยสี่สิบบาท อันนี้ ผมได้ทดลองคือยังผมไม่ได้ทดลองวัดอุณหภูมินะแต่ผมทดลองดูว่ามันอยู่ได้กี่ชั่วโมงนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับวิธีการใช้ก็เหมือนกัน ห่อสองชั้นนะครับห่อแม่งสองชั้นอันนี้มันจะพอมันเป็นเรียบๆอย่างเงี้ย มันจะได้เป็นเหมือนที่นอนที่ที่ที่เรียบมากกว่าคือเขาสามารถขึ้นไปนอนบนนี้ได้เลย นะครับ เนี่ยครับอันนี้หนึ่งชั้นนะครับ เดี๋ยวหาอีกชั้นหนึ่งผมก็ลืมหยิบเสื้อมาแค่สามตัว ก็มีอีกอันหนึ่ง จริงๆในตะกร้าเนี่ย มันมีอยู่อีกอันหนึ่งนะครับคือผมใส่ให้เขาเพราะอากาศข้างนอกมันร้อน แต่ว่ามันมีแบบนี้นะครับมันมีอีกอย่างคือแบบนี้ ซึ่งผมไม่ไม่แนะนำให้ใช้เพราะว่า มันเป็นพลาสติกธรรมดา มันเป็นพลาสติกธรรมดานั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่า เขา มุดแล้วเขากัดเนี่ย สารที่อยู่ข้างในเนี่ยมันอาจจะทำอันตรายเขาเพราะมันคือสารเคมีเพราะนั้นเป็นพลาสติกนี้ผมไม่แนะนำนะครับ อีกชั้นหนึ่งนะครับ เนี่ยสองชั้นนะครับ คราวนี้ก็จะแห้งแล้วคราวนี้ก็จะแห้งๆแล้วเย็นๆแห้งๆนิ่งๆแล้วนะครับ คราวนี้ก็รอดูว่าอันนี้ผมจะไม่วัดแล้วว่าอุณหภูมิไปที่ไหร่นี่ผมก็จะลองวัดดูว่าอุณหภูมิที่เท่าไหร่ อืม แต่นี้มันจะค่อยๆลงนะครับเพราะว่ามันจะแบบไม่ค่อยแบบว่าอ่ะลงมาทันทีทันใด เดี๋ยวรอดูสักพัก นะครับ คือ อยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับเรื่องกับเรื่อง ฮีทสโตรก นะครับเพราะว่า เอ่อมันเป็นปัญหาที่ ค่อนข้างจะมีการตายกับแกสบี้เนี่ยเยอะมากนะครับแล้วผมเห็นทุกปีคือเอาเข้าจริงๆเนี่ยผมก็ผมก็อย่างที่บอกทีแรกครับนี่ก็ยังไม่ค่อยได้พร้อมทำคลิปอะไรเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันเห็นแล้วก็ คือมันคงต้องทำอะครับมันคงต้องทำอะ คือวิธีพวกนี้เนี่ยผมไม่ได้ใช้ ผมไม่ได้ใช้คือผมเคยใช้เอง เมื่อประมาณสัก ปีสิบสองครับเมื่อประมาณหก เจ็ด แปดปีก่อนเพราะว่าหลังจากนั้นผมเลี้ยงห้องแอร์ตลอด มันก็เลยไม่ได้ใช้แต่เมื่อแรกๆยุคแรกๆที่ผมเลี้ยงห้องธรรมดาเนี่ย ผมก็ใช้แค่นี้ครับผมก็ใช้แค่นี้ นะครับไม่ได้ใช้ อะไรพวกนี้เลยนะครับใช้ได้แค่นี้แบบขวดน้ำกับแบบเจลเนี่ยผมทดลองแล้วว่า อยู่ได้กี่ชั่วโมงเนี่ยผมลองเอาใส่ตู้เย็นแล้วก็มาลองตั้งดูข้างนอกแล้วนะครับ แบบที่เป็นขวดน้ำเนี่ย มันได้ประมาณห้าชั่วโมงนะครับ ห้าชั่วโมงนี่คือละลายหมดแต่ก็ยังมีความเย็นหลงเหลือนะครับ แต่ว่าแบบเจลเย็นเนี่ยแบบแบบเจลเย็นเนี่ยได้ถึงแปดชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การเลือกทั้งสองแบบเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่า สะดวกแบบไหนนะครับ แบบขวดน้ำเนี่ยข้อดี เอ่อคือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายไม่ต้องซื้อไม่ต้องอะไรเลยนะครับคุณก็เอาขวดน้ำที่มีไปแช่ตู้เย็นไปแช่ช่องฟรีซ แล้วก็ใช้ได้เลยแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดตรงที่ว่ามันพอมันอยู่ได้ สี่ห้า ชั่วโมงเนี่ย ถ้าคุณต้อง เขาเรียกว่าถ้ามีคนอยู่บ้านหรือว่ามีคนฝากฝังได้นะครับ คือมันคือคือช่วงที่ร้อนเนี่ย ช่วงที่มีอากาศร้อนเหี่ยนเสี่ยงอาการฮีทสโตรกเนี่ยคือตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงประมาณสี่โมงเย็น สี่ถึงห้าโมงเย็นนั่นหมายความว่า ถ้าอันนี้อยู่ได้ห้าชั่วโมงก็คือเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามคือบ่ายโมงครับบ่ายโมงก็จะเริ่มเริ่มละลายหมดแล้ว แล้วก็เริ่มที่จะแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ผมพอมันเริ่มละลายหมดแล้วอุณหภูมิก็จะเริ่มลดใช่ไหมครับซึ่งเวลาบ่ายโมงเนี่ย คือเวลาที่แม่งแม่งเหี้ยสุดนะครับคือเป็นเวลาที่แม่งร้อนสุดใช่ไหมครับช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสามแล้วมันหมดความเย็นตรงนั้นเนี่ยมันหมดความหมายแต่ถ้าเกิดว่าที่บ้านมีคนฝากฝังได้ว่าเออ บ่ายโมงมาเปลี่ยนขวดใหม่เปลี่ยนผ้าใหม่ให้นะครับ มันก็โอเคว่าเออเขาก็หมดปัญหาว่าเรื่อง หมดความเย็นแล้วเขาจะร้อนนะครับแต่อันนี้เนี่ยพอมันอยู่ที่ผมทดสอบเนี่ยพอมันอยู่ได้แปดชั่วโมงอันนี้เนี่ยผมลองซุกเข้าไปในผ้าแล้วนะครับก็คือเวลาแกสบี้เนี่ยเดี๋ยวลองใช้นี้ใหม่ดูอีกทีนะครับเมื่อแกสบี้เข้าเมื่อเมื่อเขาเข้านอนเนี่ยนะครับ อ่า เมื่อเขาเข้าเมื่อเมื่อเขาเข้าไปนอนเนี่ยตัวเขาจะอยู่บนนี้ นะครับ เราลองวัดดูเนี่ยซุกไว้ในผ้าเลยนะครับ ก็คือเป็นอุณหภูมิที่ท้องเขาจะโดนอุณหภูมิที่ท้องเขาจะอยู่นะครับถ้าเป็นตัวผู้ก็อุณหภูมิ ที่นมบะจ่างจะห้อยและโดนนะครับนะ เนี่ยก็จะอยู่ที่ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
สองจุดเก้า
ยี่สิบสองจุดเก้านะครับคือแม่งเย็น เย็นจนเย็นจนหน้ามันไส้ครับเย็นกว่าห้องกูอีกครับ อ่ะนะครับนี่คือผมวัดกับ ตัว เจลทำความร้อนไอ้เจลเจลเจลทำความเย็นแช่ตู้เย็นมานะครับผมวางไว้นี้นะครับก็คือได้ประมาณ ยี่สิบสองจุดเก้า นะครับตีให้ยี่สิบสองครับนะครับนั่นหมายความว่าเป็นอุณหภูมิที่เขาสบายที่สุดตามหลักสากลคือ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ครับคือเขาเป็นอุณหภูมิที่เขาสบายนะครับ หรือว่าจะดีที่สุดเลยนะครับง่ายๆนะครับหมดปัญหาป่วยกับบาร์ไม่ต้องเทสอะไรนะครับ เว้ยโอ้ยเฮีย อันอันเนี้ยคือได้เท่ากันเพราะว่ามันคือระบบเดียวกันนะครับแต่ว่าจะละลายเร็วกว่านะครับ คือง่ายๆนะครับ ยัดแม่งเข้าไปครับ เนี่ยครับ ยัดแม่งเข้าไป ให้เขาเข้าไปนอนได้นะครับ คือมึงเย็นทั้งบนเย็นทั้งล่างอะครับ เนี่ยเขาก็จะเข้าไปนอนบนนี้นะครับ จบครับ อุณหภูมิเมื่อกี้ก็ยี่สิบสองกว่า นะครับ นะ เมื่อกี้ก็ออกมาขึ้นมาหน่อยนะครับ อืม ก็ตามนี้นะครับคือ ไอ้เรื่องทดลองอุณหภูมิเนี่ยเอาจริงๆนะครับผมก็แค่อยากดูว่ามันเป็นอุณหภูมิเท่าไหร่ให้เห็นเห็นนะครับแต่ว่ามันด้วยอุณหภูมิด้วยเทอร์โมมิเตอร์ด้วยอะไรพวกนี้ มันคงไม่เหมาะกับกับงานประเภทนี้ครับเพราะว่าอาจจะต้องมีแรงกดมีอะไรพวกนี้เข้ามาเสริมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเอาเป็นว่าผมเคยใช้แบบนี้มานะครับคือขวดน้ำพันผ้าสองชั้นนะครับแล้วไว้ในกรง นะครับ มันจะระบายความร้อนเขาจะมานอนบริเวณเอาหลังพิงหรือว่าบางตัวก็จะมานอนพาดนะครับแบบนี้ผมเคยใช้ มันอยู่ได้ประมาณห้าชั่วโมง นะครับ แบบเจลทำความร้อนแบบเจลทำความร้อนเย็นนะครับอยู่ได้แปดชั่วโมงนะครับ ส่วน บ้านแอร์เนี่ยนะครับ มันทดสอบด้วยที่วัดอุณหภูมิเนี่ย มันมันไม่เห็นมันไม่เห็นผลมันไม่เห็นค่าแต่ที่คนเคยใช้มามีคนอื่นก็เคยใช้มาเนี่ย เขาก็มีคนใช้ได้อยู่นะครับผมคิดว่าก็น่าจะอยู่ประมาณยี่สิบกว่าองศานะครับลองลองลองถามคนที่เคยใช้ดูนะครับเพราะว่าผมจะผมจะทดสอบผมจริงผมอยากรู้ว่ามันเท่าไหร่แต่ว่าเครื่องวัดอุณหภูมิเนี่ยมันไม่แสดงนะครับมึงบ้ากว่าสามสิบองศามันไม่มีทางอยู่แล้วครับเพราะว่ามันมันเป็นบ้านเย็นในอุณหภูมิต้องลดลงมาอยู่แล้ว อ่า ก็วันนี้ถ้าเกิดว่าคิดว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากช่องพี่ทิดติดสัตว์ไว้ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีปัญหาในเรื่องแกสบี้มีปัญหาในเรื่องการเลี้ยงแกสบี้มีปัญหาอะไรเนี่ย ถามเข้ามาได้ข้างล่างนะครับผมอันไหนผมรู้ผมก็จะมาตอบให้ อันไหนผมไม่รู้ผมก็จะไปหาข้อมูลมาให้นะครับและสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ เเรื่องร้อนเนี่ย เป็นอัตราการตายที่สูงมากเพราะฉะนั้นอย่าประมาทเด็ดขาดนะครับ อย่าประมาทเด็ดขาด อันนี้ก็ได้ครับนี่ก็ได้ไม่ต้องเสียค่าอะไรเลยนะครับ ขวดกับเสื้อเก่าๆพอ ขอแค่ว่าถ้ามีคนคอยเปลี่ยนขวดให้เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนขวดให้ สี่ห้า ชั่วโมงสัก เก้าโมงก็บ่ายโมงครั้งหนึ่งพอละนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ